สวัสดีครับคุณซันโตส
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ช่วยแนะนำเมนูที่กำลังกินหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้นะครับก็เป็นอะไรนะสุกี้ยากินะครับ ระดับภัตตาคาร เป็นเชฟจากมิชลินสตาร์มาทำให้กิน อันนี้ก็คือเป็นกุ้งที่หาชิมได้ยากมาก
มันพิเศษยังไงอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรอะเป็นกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มาจากส่วนของโคลนตม ที่อยู่ชั้นล่างสุดของแม่น้ำเจ้าพระยา
มึงฟังดูมันไม่น่าอร่อย
<laughs>
มึงบอกว่ามันคนตัวมันจะพรีเมียมยังไงอ่ะ
มึง ดูแค่เปลือกมันก็น่ากินแล้วดูความเป็น metallic crab เอ้ย metallic เปลือกของมัน มัน shiny มัน polish มัน shine bright and กระบายก้อน
ใบงอ
<laughs> แล้วก็ผักตรงนี้นะ ก็เป็นผักนำเข้า
จาก
จากโครงการในพระราชดำริ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อยากกินละสิ
มึ
แต่เสียดายนะ
ง
ดูแค่ในกล้องมันกินไม่ได้
มึงเป็น royal release
<laughs> รู้สึกถึง royalty
royalty
สุดๆ
กินเข้าไปแล้วอ่ะนึกถึง
นึกถึงพระราชกรณียกิจ
นาสาม ใช่นึกถึงเศรษฐกิจพอเพียง
มึงพูดแล้วกูน้ำตาจะไหล
พืช 30 พืช30เลี้ยงปลา10
บ้า
เอา
<laughs> เพื่อ30ผลไม้
บ้าน10อะไรนะ
บ้าน10 น้ำ10
อันนี้แฟนคลับตัวยงค่ะแฟนคลับตัวยงนะคะอันนี้แฟนคลับตัวยงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเรานึกไปถึงก็แบบเขาต้องทำฝนหลวงมาเพื่อทำให้ฝนตกลงมาใส่ผัก
ถูกต้อง แล้วไข่ฟองนี้ก็คือ
<laughs> สมัครนี่ไงพูดถึงแบบว่า
แล้วไข่ฟองนี้ก็คือไม่ใช่ไข่ธรรมดานะ
ครับ
เป็นไข่มาจากสวนเศรษฐกิจพอเพียง
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
มันจะไม่หลุดออกจากเรื่องนี้เลยใช่ไหมเราจะโหนเต็มที่วันนี้เราจะโหนเต็มที่
ก็คือต้องเลี้ยงไก่ ใช่ใช่
แล้วหมูอะคะแล้วหมูอะ
หมู เป็นหมูมาจากตลาดนำเข้าจากเมืองอู่ฮั่น
อูหัน
อุ้ยกลัวว่ะ ไม่กล้ากินต่อเลยค่ะ
แล้วก็มีingredient อะไรอีกอ่ะ อยู่
เงิน
วุ้นเส้นอันเนี้ยมาจากช่อง3
ไอ้อะ
ใช่
จริงเหรอไม่ใช่เขาเป็นนักแสดงอิสระ
เอาเหรอคนละวุ้นเส้นเหรอ
คนละวุ้นเส้นนะ
อ่าฮะ
โอเคค่ะ
แล้วก็จานตรงเนี้ยหล่อไม่ใช่หล่อธรรมดา หล่อพิเศษ
นะ
สำหรับใช้ในการรับประทานของนักศึกษามหาวิทยาลัยราช
ไอ
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเราจะเห็นความเลิศของโรงอาหารมอเรานะคะ
ไม่ออกอ่ะ
ก็คือถ้วยจานทุกอย่างเนี่ยออกแบบนะคะ โดยจะมีคติในการออกแบบนะคะ เราจะใส่สีที่บ่งบอกความเป็น
มหาลัย
ราช มหาลัยนะคะฟอนต์ของเรา
ฟอนต์ของเราก็จะเป็นฟอนต์แบบเหมือนส่งร้านแล้วร้านไม่มีฟอนต์จะปริ้นให้
ก็เป็นฟอนต์อะไรนะ
พอเดีย
เออคอเดีย
ฟอนต์นิว
เพื่อให้รู้ว่านักศึกษาที่มอเราเนี่ย simple but cute <laughs> เป็นแบบความ simple นะคะของมหาลัยเราก็จะใช้แบบความเป็นวงกลมเนี่ยนะคะเพื่อให้ความรู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียว พออาหารหลาย ๆ อย่างมาใส่ลงในถ้วยนี้มันก็จึงแบบ มีความกลมกล่อมแล้วก็
Simple but too much
but too much เออ
เรียบแต่โก้อะไรนะ
เรียบแต่โกอะไรนะ
High fashion น้อยแต่มากเรียบแต่โก high fashion
น้อยแต่มากเรียบแต่ โก high fashion อ่า
ถึงแม้ สัญลักษณ์บนจาน จะน้อย
<laughs> กูขอบคุณที่มึงพยายามนะ
แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย
อ่า
ความหมายอะไรบ้าง
ความกลม
อะไรนะ
เพราะว่าให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว
อันหนึ่งอันเดียวกัน
อ่า
ความกลม
สีน้ำเงินเหลืองคือเอ้ยเขียวเหลือง
สี เขียวเหลือง
<laughs> น้ำเงินเหลืองโรงเรียนเก่า
เขียวเหลืองเหลืองก็คือบ่งบอกถึงความเป็น สีของพระเจ้าแผ่นดิน
เอ้ยมันโอ้โห
เออ
มึงร้องไห้แล้วปะซีนนี้มึงต้องร้องแล้วนะ
จริงเพราะว่าราชภัฏแปลว่าคนของพระราชาข้าของแผ่นดิน
คอมเมนต์
ส่วนสีเขียวเขาคิดมาแล้วนะสีเขียวเกิดจากอะไรผสมกับอะไร
อ่า น้ำเงินเหลือง
หนังผสมน้ำเงิน
เห็นไหมถึงแม้จะเป็นสีเขียวก็ยังมีความเป็นพระราชาอยู่ ผสมกับน้ำเงินน้ำเงินแปลว่าอะไรชาติเห็นไหม
เฮ้ยเอาจริงเหรอไม่
จริงเหรอ
น้ำเงินคือเลือดกษัตริย์
เออ
<laughs> อ่ะมึง
น้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ผสมกับสีของพระราชาก็กลายเป็น
ก็กลายเป็นโกโก้ครันช์
โกโก้ครัน
<laughs>
ซึ่งสองสีนี้ก็มีแต่พระมหากษัตริย์เท่านั้น
เออ เขาดูออกอะ
นี่มันเป็นชาติ
เออ โอเคนะคะก็เลย
โคตรแท้
อันนี้ก็เป็นที่มาของนี่ขนาดแค่ถ้วยนะ นี่แค่ถ้วยยังเต็มไป
แค่ถ้วยนะ
มีสองภาษาแปลว่ามีความอินเตอร์กับความเป็นไทย
ด้วย มีความอินเตอร์กับความ
มีความ
อยู่
เป็นไทยอยู่เฮ้ย
อินเตอร์ แบบทัดเทียมนานาชาติได้เลยนะ
เฮ้ย
ชามใบเนี้ย
เอ้ยเฮ้ย
แล้วรูปทรงอ่ะเป็นไง modern ไหม modern ไหม
โม โม เฮ้ย
modern ไหม
ไม่เคยมีชาติไหนทำแบบ
เฮ้ย
เออไม่เคยมี
นี้
เฮ้ย
ที่ไหนทำแบบนี้นะ
<laughs>
<laughs> modify ไปซะหมวยบอก
นี่ขนาดแค่ถ้วยนะคะ
ดูดิ
ในการกินนี่
ก็คือชามใบนี้ใช้มาแล้วไม่ต่ำกว่า20ปีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ที่ถูกออกแบบโดย
เออ
โดยศิลปิน
<laughs> ศิลปินชาว
ชาว อะไร
เยอรมัน
ชาวเยอรมันที่ออกแบบสุขภัณฑ์ในห้องน้ำ
เพราะว่า <laughs>
อันนี้เป็นแบบว่าได้ไอเดียมาจากที่เดียวกัน อันนี้เหมือนอะไร
อืม
เหมือนอ่างล้างมือไง
เหมือนอ่างจากูโอ้ยดูไปดูมาอ่างจากูซี่
เหมือนอ่างล้างมือ เหมือนไหม จากุซี่
อ่างจากูซี
เป็น่ไง
คือเพื่อนเตรียมตัวกลับอีโตจะกินไม่หมด
มีความแบบ เงางาม
ไม่กูยังไม่ซื้อข้าวเลยขอร้องเนี่ยกูยังไม่ซื้อข้าวเลยเนี่ย
มีความแบบมันวาวของ
กูถามค่ะ
ไม่ใช่ของชามนะของน้ำมันที่อยู่ในอ่าง
<laughs> เพราะว่ามันล้าง ไม่สะอาดนะคะเพราะว่ามหาลัยเราพอเพียงนะคะ
ไปแล้ว อ่าฮะ
เราจะใช้ มะนาวนะคะกับมะกรูด <laughs> ในการขัดถ้วย <laughs> นะคะ
เราจะไม่ใช้น้ำยาล้างจาน
เราจะไม่ใช้น้ำยาล้างจานแต่อย่าง
แต่อย่างใด
เพราะเป็นสารเคมี
ใด
ใช่เพราะเป็นสารเคมีเราต้องรักโลก
ใช่ อ๋อ
เดี๋ยวโลกจะรักเรา
อ่า
หรือเปล่า
อ่ะมึงปิดคลิปนี้ให้ได้มึงปิดให้ได้ดิมึงปิดดิ
ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ ไปกับ การแนะนำ
อ่า
product ของ โรงอาหารของมหาวิทยาลัยของเราด้วยคำคำนี้ค่ะ
อ่า อ่า